วันลอยกระทงคนอื่น vs ตัวเอง คนอื่น โอ้โห กระทงนี่มันสวยจริงๆ ทำด้วยฝีมือตัวเองเลยนะเนี่ย ตัดมาที่ตัวเราเอง <laughs> คลิปนี้สนุกจังเลยตลกด้วย เฮ้ยเฮ้ยนายนายจุดเลยจุดเลย ได้ได้เดี๋ยวจุดเอง นี่ไปจุดไปแล้วเฮ้ยทำอะไรดีนะ ดีที่รักเราไปลอยกระทงกันเถอะ แหมมาลอยกันเป็นคู่ มาลอยคนเดียวไม่ได้แล้วไงฮะได้เวลาเล่นเกมแล้วสิ นี่แหละช่วงเวลาที่ดี อ้าวปล่อยโคมลอย ขอให้เคราะห์ที่ติดกับตัวได้ลอยออกไปกับโคมลอยนี้ซะ สาธุ หิวข้าวจังเลยกินข้าวดีกว่า มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นี่นะเฮ้ย